ลมเริ่มขึ้น เออเมื่อวานนี่เริ่มลม ลมยางแห้งเลย ลมวาดวาดอยู่ ลมนี่ตอนนี้ลมวาดวาดหนาว พายุเข้า เช้าก็จะแวน ลมหนาวมาเยือน นี่มีแต่ลมเสีย อุณอุณหภูมิซ้ำเก่าแหละ สิบห้าสิบหกองศาลดลงอยู่ ตั้งสองสามมื้อมัน ยี่สิบองศา เพิ่มขึ้นนะ แต่ตอนนี้มันลมไม่ลมแล้ว ยามตอนบ่ายก็ลมบึดแวดแวด หนาวเลยล่ะ หนาว พอแล้ว เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวก่อน แดกก่อน เอา แนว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  ล้างถ้วยก่อนไม่ล้างถ้วยไปลืม แนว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  ล้างถ้วยนะครับ ล้างถ้วย นี่เขา เอา ตำถ้วยเลย ถ้วยก็ไม่ตำ ปลากระป๋องมาดิ ไม่แดกกันนี่แหละ ปลากระป๋อง เหมือนเดิม โอ้ยตัวลบเลือน เอาอันห้ามลืมออกมา ลืมเอาเนี่ยลงมา ไม่ไม่ได้ดังไฟ ต้องดังไฟ รีบเอาเนี่ยลงมาบ้านเอ้ย พี่น้อง เอ๊ะแต่บอก ไอ้ตำมะละกอ แดก ของเยอะไรไป ไม่ได้เหยียบไปเปิด ไม่ได้อันนั้นเว้ย